แดนขีดกลางแพตตี้ แพลนปั๊มทายาทแล้ว รับปรึกษาเพื่อนดาราหนุ่มคนนี้ หลังแต่งงานก็ถูกลุ้นเรื่องทายาททันทีระหว่างคู่รัก แดนขีดกลางวรเวท ดานุวงศ์และภรรยาสาวดีกรีนางเอกดัง แพตตี้ขีดกลางอังสุมาลิน ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธา เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมและช่อง YouTube และจากที่ทราบกันว่าทั้งคู่วางแผนเรื่องทายาทคนแรกแล้ว หนุ่มแดนก็ได้เปิดใจผ่านสื่อล่าสุดเผยว่าไปหาหมอมาแล้ว พร้อมเมื่อไหร่ก็รอลุ้นพร้อมกัน อาจจะปู้ปั๊บก็เดี๋ยวบอก ส่วนตัวเป็นคนวางแผนอยู่แล้ว ก็จะรู้อยู่ในใจว่าพร้อมช่วงไหน นอกจากนี้ก็มีปรึกษา บีม กวี ในขณะที่หนุ่มบีมได้เผยว่า ตนและภรรยา ออย ได้แนะนำคุณหมอไป คุณหมอที่ทั้งคู่ไปปรึกษาก็เป็นคุณหมอคนเดียวกันกับคู่ของตน